เริ่มต้นนะครับด้วยชุดการแสดงแบบชุดแรกนะครับมาในธีมผ้าบาติกครามบาติกครามธรรมชาติใส่ใจสิ่งแวดล้อม Indigo Lima Batik การแสดงแบบชุดนี้นะครับแสดงแบบโดยนักศึกษาและผู้ประกอบการด้วยแฟชั่นวัยรุ่นรักสิ่งแวดล้อมสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ โดยผู้แสดงแบบนะครับสองท่านแรกนะครับ เริ่มต้นนะครับเนาะด้วยน้องลาตินครับจากคณะศิลปศาสตร์นะครับ ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นความสวยงามนะฮะของผ้าบาติกครามธรรมชาติครับ ต่อมาด้วยนะครับ ผ้าบาติกครามธรรมชาติ โดยน้องคิมจากศิลปศาสตร์นะฮะ ความสวยงามลงตัวที่เราสามารถสวมใส่ได้จริงๆในชีวิตประจำวันนะครับถูกถ่ายทอดด้วยแบบในชุดที่1นะครับผ้าบาติกครามธรรมชาตินะครับ นี่คือความสวยงามนะฮะของลวดลายที่เราจะได้นำมาประยุกต์ใช้และได้เห็นจริงๆนะครับ ต่อมาด้วยนะครับผู้แสดงแบบถัดมาที่เราได้เห็นลวดลายความสวยงามในขณะนี้นะครับถูกถ่ายทอดนะครับด้วยน้องมุกจากคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ทันสมัยลงตัวใส่ได้จริงนะฮะ นี่คือชุด ที่1ของการแสดงแบบนะครับ ผ้าบาติกย้อมครามธรรมชาตินะฮะ ถัดมานะครับเราจะได้เห็นความสวยงามนะครับ จากน้องนับเก้านะครับจากคณะทรัพยากรธรรมชาตินะฮะ และต่อด้วยลวดลายบาติกผ้าครามสวยงามอันนี้นะฮะเป็นครามธรรมชาตินะครับถูกถ่ายทอดนะครับด้วยน้องฝนและน้องแนนในขณะนี้นะครับจากคณะศิลปศาสตร์ครับ เป็นชุดที่มีความทันสมัย ลงตัวด้วยความสวยงามจากผ้าครามนะครับซึ่งเป็นสีครามธรรมชาติที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถัดมานะครับชุดนี้ก็จะให้ความโมเดิร์นนะครับแต่ยังคงดูมีความ เป็นทางการอยู่นะครับสามารถ ใส่ไปในงานที่มีความเป็นทางการได้นะครับโดยแบบนี้นะครับถูกแสดงแบบนะครับโดยน้องโมบายนะครับจากคณะศิลปศาสตร์นะครับ ถัดมาด้วยนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับอันนี้ก็จะมีความเรียบเก๋ดูดีอีกหนึ่งแบบนะครับโดยน้องชะเอมนะครับเป็นผู้แสดงแบบน้องชะเอมจากคณะวิทยาการจัดการนะครับ อีกชุดถัดมานะครับก็จะเป็นความลงตัวสวยงามนะครับอีกหนึ่งแบบนะครับซึ่งถูกถ่ายทอดผ่านความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับด้วยน้องแยมจากวิทยาการจัดการและน้องมังกรนะครับจากคณะนิติศาสตร์นะครับ และก็จะมีอีกหนึ่งชุดนะครับแสดงแบบนะครับโดยน้อง FM จากคณะศิลปศาสตร์นะครับ นี่ก็จะมีความผสมผสานอย่างลงตัวอย่างสวยงามนะฮะจากชุดการแสดงนะครับ นี่คือชุดการแสดงชุดที่1นะครับในธีมผ้าบาติกตามธรรมชาติใส่ใจสิ่งแวดล้อม Indigo Lima Rabatik นะครับ วันนี้ผู้แสดงแบบนะครับได้ถ่ายทอดความสวยงามความลงตัวนะครับ ด้วยแฟชั่นวัยรุ่นรักสิ่งแวดล้อมสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ และนี่ก็คือการแสดงแบบชุดที่1นะครับบาติกครามธรรมชาติใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับ เห็นไหมฮะว่าผ้าบาติกลายลวดลายแบบนี้สวยงามนะฮะสามารถใส่ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ เอาละครับ เราจะได้ไปต่อกันที่ในชุดที่2นะครับ อันนี้นะฮะท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปต่อกันที่ชุดการแสดงแบบชุดที่2นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับชุดที่2ครับอนุรักษ์ผ้าไทยอนุรักษ์ผ้าถิ่นใต้ด้วยชุดถิ่นใต้ครับ การแสดงแบบชุดที่2นะครับอนุรักษ์ผ้าไทยอนุรักษ์ผ้าถิ่นใต้ด้วยชุดไทยถิ่นใต้ สวมใส่ชุดบานงและชุดไทยบรมพิมานประยุกต์ผ้าจีบหน้า นางนะครับด้วยผ้าลีบาบาติกครับและผ้าไทยจวนตานีชุดประยุกต์และต่อด้วยชุดแฟชั่นทันสมัยตัดเย็บด้วยผ้าลีบาบาติกความหลากหลายลวดลายสีสันสวยงามอย่างลงตัวครับ ชุดการแสดงผู้แสดงแบบคนแรกนะครับแสดงแบบโดยน้องปีใหม่นะครับจากคณะศิลปศาสตร์นะครับ เป็นการถ่ายทอดชุดการแต่งกายนะครับ สำหรับชุดที่1นะครับ ถัดมานะครับเป็นชุดที่2นะฮะโดยน้องซาร่าจากศิลปศาสตร์นะครับ สองชุดเมื่อสักครู่นะครับเป็นการนำชุดไทยนะครับและผ้าบานงนะครับมาถ่ายทอดอย่างลงตัวนะครับกับชุดการแสดงแบบในส่วนแรกนะครับ ถัดมานะครับมาต่อกันด้วยการประยุกต์ใช้ผ้าทอสีม่วงและผ้าไหมสีม่วงในขณะนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับ ชุดแรกนะครับจะเป็น ผ้าไหมนะครับ เป็นผ้าไหมสีม่วงนะฮะที่แสดงถึงความเรียบโก้แต่ดูดีลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านใดที่มีความสนใจนะครับสามารถยึดแบบนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ สองท่านนี้นะครับผ้าทอสีม่วงผ้าไหมสีม่วงนะครับถ่ายทอดโดยน้องเคียร่านะครับจากคณะวิทยาการจัดการนะครับและน้องเขมจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ ต่อด้วยอีกหนึ่งชุดที่กำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นชุดไทยสีน้ำตาลนะครับ ชุดไทยสีน้ำตาลนะครับเมื่อสักครู่นะครับมาจากน้องพราวนะฮะคณะวิทยาการจัดการนะครับ ในขณะที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับเป็นความสวยงามนะฮะของผ้าบิลีบาบาติกนะครับเป็นชุดชมพูแขนยาวพร้อมด้วยกระโปรงนะครับแสดงถึงความสวยงามพลิ้วไหวนะฮะใส่ได้ในทุกโอกาสครับ โดยชุดที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้นะครับถ่ายทอดโดยน้องแพมมี่นะครับเป็นนักศึกษาจากคณะวิทยาการจัดการนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับเป็นบาติกสีเหลืองนะครับสำหรับคุณผู้ชายที่ใส่แล้วจะดูเท่ลงตัวทันสมัยนะฮะเป็นการถ่ายทอดแบบนะครับโดยน้องเฟสคณะศิลปศาสตร์ครับ ผ้าไทย2ชุดถัดมานะครับเป็นความลงตัวสวยงามนะฮะของชุดชมพูสั้นนะครับเราจะได้เห็นนะฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่คุณผู้หญิงหน้าที่คุณผู้ชมนะครับที่กำลังติดตามแฟชั่นถ่ายงานแสดงแบบในครั้งนี้นะครับน่าจะชอบนะฮะมีความทันสมัยเรียบหรู แล้วก็ใส่ได้ในหลากหลายโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ แสดงแบบครั้งนี้นะครับด้วยน้องแป้งนะครับจากคณะศิลปศาสตร์ครับ ต่อมาด้วยอีกหนึ่งชุดที่เราจะได้เห็นกันอย่างสวยงามเช่นเดียวกันนะครับสำหรับชุดฟ้าพื้นนะครับ โดยน้องเต้าหู้นะครับจากคณะวิทยาศาสตร์ครับ ในส่วนหลังนี้นะครับจะเป็นการนำผ้าไทยมาทำให้เห็นว่าผ้าไทยไม่จำเป็นต้องใส่แล้วอาจจะดูโบราณเกินไปนะครับเราได้สามารถประยุกต์และนำมาใช้ได้ในชีวิตจริงอย่างสวยงามลงตัวและทันสมัยเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นเดรสสีม่วงนะครับแสดงแบบโดยน้องโบนะครับจากคณะวิทยาการจัดการนะครับ ชุดถัดมานะครับเราจะได้เห็นนะครับว่า เป็นชุดแสดงแบบที่ทันสมัยดูมีดีไซน์อย่างสวยงามนะครับโดยน้องฟานจากคณะวิทยาการจัดการนะครับ นี่คือความสวยงามของผ้าไทยที่เราถ่ายทอดออกมานะครับผ่านชุดการแสดงแบบชุดที่2นะฮะอนุรักษ์ผ้าไทยอนุรักษ์ผ้าถิ่นใต้นะครับ นี่คือ2ชุดนะครับจากน้องโบนะครับและน้องฟานจากคณะวิทยาการจัดการนะครับ มาต่อกันด้วยนะครับอีก2ชุดที่มีความสวยงามเช่นเดียวกันนะฮะ หลายๆท่านอาจจะสนใจชุดเหล่านี้นะครับสามารถที่จะพูดคุยติดต่อได้หลังจากงานแสดงแบบเสร็จสิ้นนะครับชุดนี้นะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นชุดที่ถูกแสดงแบบนะครับโดยน้องอิงนะครับน้องอิงจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ต่อด้วยอีกหนึ่งชุดนะครับที่มีความน่ารักนะฮะด้วยตัวของแขนนะครับโดยถูกดีไซน์ออกมานะครับให้มีความน่ารักลงตัวนะครับเหมาะสมกับวัยนะครับพร้อมด้วยชุดเป็นกางเกงขาสั้นนะครับทำให้ด้วยสีด้วยดีไซน์จึงมีความน่ารักนะครับถูกแสดงแบบถ่ายทอดโดยน้องปริมจากคณะศิลปศาสตร์ครับ ถัดมานะครับนี่เป็นสูทยูกะตะสีสวยงามนะฮะที่ใส่ได้จริงนะครับในหลากหลายโอกาสนะครับ ซึ่งถูกถ่ายทอดโดยน้องแชมป์นะฮะจากคณะวิทยาการจัดการครับ ต่อด้วยแบบต่อไปนะครับคือผ้าบาติกสีม่วงสวยงามนี่นะฮะฟูเทิร์นหนึ่งรอบนะครับเพื่อโชว์ความพลิ้วไหวของกระโปรงนะครับอันมีลวดลายอย่างสวยงามลงตัวนะครับแสดงแบบโดยน้องจินนี่จากคณะวิทยาการจัดการนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับที่ถ่ายทอดความสวยงามอย่างลงตัวเช่นเดียวกันนะครับเป็นชุดเดรสนะครับที่ถ่ายทอดแบบออกมานะครับโดยน้องนาเดียนะครับจากคณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ชุดถัดมานะครับจะได้เห็นความสวยงามนะครับของ อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งชุดนะครับที่สวยงามนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจากผู้ประกอบการ CIA Creative Increasing Added Value น้องกีตาร์นะครับ และจะมีนะครับส่วนของน้องเมฟี่และน้องเชษนะครับที่ได้นำเสนอผ้าไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งเมฟี่และน้องเชษนะครับเป็นนักศึกษาจากศิลปศาสตร์ครับ ความสวยงามลงตัวนะฮะผ่านการดีไซน์ออกแบบนะครับในชุดของผ้าไทย และนี่นะครับก็คือชุดการแสดงแบบชุดที่2ครับอนุรักษ์ผ้าไทยอนุรักษ์ผ้าถิ่นใต้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เราเดินทางมาถึงชุดแสดงแบบชุดที่ 3 ครับพาทุกท่านมาพบกับความตระการตาสวยงามนะครับไม่เพียงแต่ลวดลายการออกแบบแต่วันนี้ได้รับเกียรติจากผู้มีเกียรติหลากหลายท่านเลยทีเดียวครับดังนั้นถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ จะได้พาทุกท่านนะครับมาพบกับชุดการแสดงแบบชุดที่ 3 นั้นครับ ในโอกาสนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับชุดการแสดงแบบชุดที่ 3 เป็นชุด finale ครับ ชุดการแสดงแบบชุดที่3นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้บริหารบุคลากรและตัวแทนจากคณะหน่วยงานต่างๆภายจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับและยังได้รับเกียรตินะครับจากท่านอาจารย์ปัญญาภูลศิลป์ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าโบราณชายแดนใต้และคุณสศิเพญละไม้พันธ์วัฒนธรรมจังหวัดสงขลาให้เกียรติร่วมกันถ่ายทอดแบบในชุดการแสดงแบบชุดที่3ครับ เริ่มต้นมาด้วยนะครับท่านอาจารย์คชาดาลิ้มจิรขจรนะครับให้เป็นอาจารย์สังกัดคณะทรัพยากรธรรมชาติได้แสดงแบบถ่ายทอดความสวยงามอย่างลงตัวผ่านชุดผ้าไทยนะครับที่ได้ตัดเย็บออกมาอย่างสวยงามลงตัวนะครับโดยกระโปรงที่มีความพริ้วไหวสวมใส่ได้หลากหลายโอกาสทีเดียวครับ ถัดมานะครับท่านอาจารย์ธัญจิราเทพรัตน์นะครับผู้แสดงแบบอีกหนึ่งท่านท่านเป็นอาจารย์สังกัดคณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ได้โชว์ความแข็งแรงในรูปแบบของผ้าไทยอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่ถ่ายทอดผ่านการสวมเป็นชุดที่ใช้เสื้อและกางเกงนะครับทำให้เห็นถึงความแข็งแรงแต่มีความสวยงามอ่อนโยนอยู่ในชุดด้วยเช่นเดียวกันผสมผสานอย่างลงตัวนะครับ ท่านที่3นะครับท่านดร.ออนกัญญาโรจนวานิชกิจนะครับอาจารย์สังกัดคณะศิลปศาสตร์นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งชุดผ้าไทยนะครับที่ผสมผสานนะครับมีส่วนของเครื่องหัวอย่างสวยงามด้วยนะครับ ถัดมานะครับอาจารย์รัชกฤษคนเรียนนะครับอาจารย์สังกัดคณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับนี่เป็นชุดยูกะตะอีกหนึ่งชุดนะครับที่ให้เห็นถึงความทันสมัยใส่ได้ในหลากหลายโอกาสนะครับ ต่อกันด้วย ผู้แสดงแบบท่านถัดไปนะครับอาจารย์ว่องวิทย์ขวัญพัทลุงครับท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์คณะนิติศาสตร์นะครับ ได้สวมใส่นะครับเป็นผ้าเป็นเสื้อผ้าบาติกนะครับที่ได้ตัดเย็บออกมานะครับอย่างสวยงามลงตัวผ่านลวดลายผ้าไทยผ้าถิ่นใต้นะครับ ต่อด้วยนะครับผู้แสดงแบบท่านถัดไปนะครับคุณปิยธิดาสุบรรณน้อยนะครับท่านเป็นบุคลากรสังกัดคณะวิทยาการจัดการนะครับ เป็นชุดผ้าไทยนะครับที่ถูกตัดเย็บออกมานะครับให้มีความ เรียบร้อยสวยงามลงตัวนะครับ ใส่แล้วนะครับจะรู้สึกว่าโชว์หุ่นอย่างสวยงามนะฮะเพราะฉะนั้นชุดนี้นะครับใส่แล้วจะทำให้ผู้สวมใส่มีความมั่นใจนะครับ ต่อด้วย ชุดการแสดงแบบท่านถัดมานะครับผู้แสดงแบบนะครับก็คือคุณยุพาพรเจริญกุลนะครับท่านเป็นอาจารย์สังกัดคณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับถ่ายทอดผ้าไทยอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่ถูกตัดเย็บอย่างสวยงามและลงตัวนะครับ ถัดมานะครับต่อด้วยผู้แสดงแบบนะครับคือคุณวารินรามฤทธิ์นะครับท่านเป็นบุคลากรสังกัดคณะวิทยาการจัดการครับ เป็นชุดผ้าไทยนะครับพร้อมด้วยผ้าถุงนะครับที่มีลวดลายสวยงามนะฮะ บ่งบอกถึงวัฒนธรรมอันทรงคุณค่านะครับของพื้นถิ่นภาคใต้นะครับ ต่อกันด้วยนะครับชุดการแสดงแบบถัดไปนะครับ เป็นผู้แสดงแบบนะครับก็คือคุณกมลพัฒน์โสดาหวังนะครับท่านเป็นบุคลากรสังกัดคณะวิทยาการจัดการครับ เป็นการตัดเย็บนะครับทั้งในส่วนของเสื้อนะครับและ ผ้าถุงด้านล่างนะครับเป็นการใช้สีสันนะครับที่ตัดกันอย่างลงตัวนะครับพร้อมกับการเซ็ตผมวันนี้นะฮะโอ้ตั้งมวยสูงนะครับลงตัวนะครับสวยงามอย่างทรงคุณค่านะครับ ต่อมาได้ผู้แสดงแบบอีกหนึ่งท่านนะครับท่านอาจารย์กอบชัยวรพิมพงศ์นะครับท่านเป็นอาจารย์สังกัดคณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ได้สวมใส่ชุดยุกตะนะครับพร้อมลวดลายอันสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับ คุณรอชิดีนะครับป่ายศรีนะฮะท่านเป็น นักวิชาการอุดมศึกษาสังกัดคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะครับได้สวมใส่ผ้าไทยนะครับที่แสดงให้เห็นถึงความเท่ในลักษณะความคูลของผู้ชายได้เช่นเดียวกันผ่านลวดลายของผ้าไทยนะครับ ถัดไปนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.นฤทธิ์ท้าวจันทร์นะครับท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยคณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ไปต่อกันด้วยนะครับนี่คือ ท่านถัดไปนะครับ จะได้พบกับความสวยงามถัดไปนะฮะจากท่านผู้แสดงแบบนะครับท่านรองศาสตราจารย์ท่านแพทย์หญิงทานทิพย์แสงสุวรรณนะครับท่านเป็นผู้ช่วยบริหารฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรคณะแพทยศาสตร์นะครับ นี่เป็นชุดการตัดเย็บนะครับที่มีความสวยงามลงตัวนะครับในชุดของเดรสกระโปรงนะครับพร้อมด้วยโบอย่างสวยงามอยู่ด้านหลังนะฮะเป็นดีไซน์ที่ยังคงแฟชั่นทันสมัยนะครับ มี FC อยู่ด้านล่างด้วยนะครับเป็น FC ตัวน้อยอยู่ด้านล่างนะครับ ไปรับชมความสวยงามนะครับผ่านผู้แสดงแบบท่านถัดไปนะครับโดยถูกแสดงความสวยงามถูกแสดงแบบนะครับโดยคุณปัญญาภูลศิลป์นะครับที่ปรึกษาพิพิธภัณฑ์ผ้าภาคใต้ครับ นี่เป็นรูปแบบของผ้าอีกความสวยงามของผ้าอีกหนึ่งแบบนะครับที่ได้ถูกผสมผสานอย่างลงตัวนะครับได้ถ่ายทอดแสดงให้เห็นถึงความเป็นวัฒนธรรมความสร้างสรรค์มรดกอันทรงคุณค่าที่ถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นได้ถูกตัดเย็บอย่างลงตัวนะครับ และถูกถ่ายทอดออกมานะครับในผู้แสดงแบบก็คือคุณปัญญาภูลศิลป์นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของผ้าชายแดนใต้ด้วยนะครับโอ้เดินแบบได้อย่างคล่องแคล่วนะครับลงตัวและดูเท่ smart มากๆนะครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับจะได้พบกับความสวยงามของผ้าไทยนะครับถ่ายทอดโดยผู้แสดงแบบนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชัยวันวัฒนจันทร์คณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติครับ นี่นะฮะ นอกเหนือจากนี่นะครับความสวยงามของผ้าไทยที่ถูกผสมผสานอย่างลงตัวอย่างเท่และสุดคูลนะครับโดยท่านคณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าท่านได้เป็นผู้แสดงแบบในงานแฟชั่นโชว์อื่นๆด้วยหรือเปล่านะฮะ ผมมีความเท่นะครับอย่างลงตัวนะครับโดยชุดผ้าไทยที่ถูกถ่ายทอดออกมาบนลวดลายของเสื้อในวันนี้นะครับ เราจะได้เห็นจากทั้ง3ชุดแล้วนะครับว่าชุดผ้าไทยสามารถรังสรรค์และสร้างสรรค์ผ่านดีไซน์ให้ดูทันสมัยใส่ได้ทุกโอกาสอย่างลงตัวเช่นเดียวกันนะครับ และนี่นะครับก็คือชุดการแสดงแบบจากท่านผู้บริหารและท่านผู้มีเกียรติขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติและผู้บริหารทุกท่านนะครับให้เกียรติเดินอีกหนึ่งรอบเพื่อเป็น finale ให้กับชุดงานแสดงแบบของเราในค่ำคืนนี้นะครับ นี่คือชุดการแสดงแบบชุดที่3นะครับจากท่านผู้บริหารท่านผู้มีเกียรตินะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในงานแสดงแบบในครั้งนี้นะครับเพื่อร่วมสืบสานและถ่ายทอดความสวยงามของผ้าไทยผ้าถิ่นใต้ผ่านชุดการแสดงแบบในวันนี้นะครับเราได้เห็นลวดลายความสวยงามและดีไซน์ที่ออกแบบอย่างลงตัวนะครับ และต่อด้วยหลังจากชุดการแสดงแบบของท่านผู้บริหารแล้วนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับ standby ด้านบนเวทีได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากชุดการแสดงแบบของท่านผู้บริหารแล้วนะครับ ก็ต่อด้วยชุดการแสดงแบบของน้องๆชุดที่2นะครับอนุรักษ์ผ้าไทย อนุรักษ์ผ้าถิ่นใต้นะครับ และปิดท้ายนะครับด้วยชุดการแสดงแบบผ้าบาติกครามธรรมชาติ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม Indigo Lima Batik นะครับ นี่คือทั้ง 3 ชุดการแสดงนะครับ เดี๋ยวจะได้เรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารด้านบนเวทีนะครับ เรียนเชิญนะฮะผู้แสดงแบบทั้ง 2 ชุดนะครับ ได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับสำหรับงานชุดการแสดงแบบในครั้งนี้นะครับ การแสดงแบบผ้าไทยผ้าถิ่นใต้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มีความสนใจในชุดผ้าไทยนี้นะฮะทุกท่านสามารถที่จะไปรับชมเพิ่มเติมได้นะครับที่สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาวิทยาเขตหาดใหญ่นะครับ ซึ่งอยู่บริเวณที่หอประวัติมหาวิทยาลัยข้างๆหอประวัติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรานั่นเองนะครับใครสนใจเรื่องผ้าไทยดีไซน์ที่สวยงามอย่างลงตัวแบบนี้นะครับสามารถไปร่วมรับชมเพิ่มเติมได้ร่วมพูดคุยเพิ่มเติมได้นะครับโดยอนาคตอันใกล้นี้นะครับสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาจะได้เริ่มต้นก่อตั้งเป็นโครงการจัดตั้งสถาบันสุวรรณภูมินะครับ